รีวิวนะครับผม L50 SP นะครับผม อันนี้ก็เป็นโครงซิ่งนะครับผมโครงซิ่ง ดูครับนาน้ำนะครับผมวันนี้มืดเลยครับผม เพิ่งติดตั้งให้ลูกค้าเสร็จ ก็ลองรถให้ลูกค้าด้วยครับผมกลัวเครื่องร้อน ลูกค้าจะได้มั่นใจว่าติดไปแล้วเครื่องจะไม่ร้อน ครับ ก็เป็นนาลมวันที่2แล้วนะครับผม อยู่กันที่อำเภอขุนหาญศรีสะเกษนะครับผม เสียงโครงซิ่งนี่อยู่ไกลๆเสียงก็ดังพอนะครับ ผมอยากให้ ชมได้ยินเสียงจริงมากเลยครับผม โครงซิ่งนี่หอนเพาะครับผมหอนเพาะเสียงมันคำรามดีครับและโบมันไม่อั้นนะฮะรถเดินดี นะครับเสียงตกแป๊กๆช่างโพดนะครับผม เอาหลายๆรอบหน่อยครับผมจะได้ รู้ว่ามันจะร้อนไหม ไถยากที่สุดก็คือนาน้ำนี่แหละครับผม น้ำยากสุดเลย เป็นนาแห้งไม่เท่าไหร่หรอกนาแห้งก็แค่ฝุ่น โอ้โหเป็นยังไงครับเสียง อยู่ไกลมากนะครับผมตอนนี้อยู่ไกลมาก นี่ช่างซูมไปให้นะนี่ครับถ้าซูมมันก็จะได้ใกล้ๆหน่อย นี่ครับ งานยาวครับผมงานยาว ที่อื่นลองรถยังไงไม่รู้ครับผมแต่ที่นี่อู่ช่างบิ๊กครับต้องสุดครับผม L50 SP นะครับผมคันนี้ก็ชั่วโมงการทำงาน150 ชั่วโมงนะครับผม ก็ลูกค้าสั่งจองตั้งแต่50 ชั่วโมงแรกแล้วแหละแต่เพิ่งถึงคิว โอ้โหเสียง เพิ่งถึงคิวลูกค้านะครับผม <laughs> ก็รอกันหน่อยนะครับผมบางทีงานเยอะครับ ส่วนใครที่จะโทรมาหาช่างก็ไม่ค่อยได้รับนะครับเพราะว่า ช่างก็ต้องทำงานนะครับผม ถ้าคอยจะรับโทรศัพท์ มันก็ ไม่มีคนอันนี้ ถ้าโทรศัพท์ก็ไม่มีคนทำงาน ไถเสร็จแล้วเราพาไปดูความร้อนกันอีกเช่นเคยครับว่าจะขึ้นไหม บางคันก็ขึ้นอยู่นิดนึง บางคันก็ต่ำกว่านะครับผม แต่ก็ไม่ถึงขีดแดงแน่นอนครับผมโบตัวนี้กล้าประกันได้เลย ว่าโบตัวนี้ช่างได้ลองใช้งานเองนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าเราทำมาขายอย่างเดียวนะครับ รถที่อู่ก็มีนะครับผม รถที่อู่มีนะครับผมมี3คันนะครับผม เราถึงรู้ว่าโบตัวไหนมันจะเหมาะกับงานแบบไหนที่สุด ถ้าเป็นโบตระกูลแปรผันยังไงก็ไม่รอดครับโบนี้ ไม่ใช่มันไม่ดีครับ มันดีอยู่แต่ มันดันไอเสียออกไม่เร็ว เป็นไงครับเสียงอยู่ระยะไกลๆ ก็ยังหวานๆเลยวีนะฮะ เนี่ยครับผมมันได้อารมณ์ของรถเทอร์โบครับ แพงหน่อย แต่ก็ได้อารมณ์กว่า ก็ลองฟังเสียงดีๆนะครับผม เสียงนี้ไม่ใสแน่นอนครับผมโหด เสียงไหนใสก็บอกใสครับ เสียงไหนโหดก็บอกโหดครับผม เป็นไงพอไหม ลองตั้งใจฟังเสียงดีๆนะครับผม ช่างโพดยัดเกียร์3แล้วตอนนี้ครับ นี่ครับผมโบแพง อ๋อ อันนี้ก็เป็นโขงซิ่ง step ที่2นะครับผม ก็ยังไม่สุดอ่ะ step 3น่าจะสุดกว่าเพราะว่าเวลาวิ่ง3แล้ว สังเกตดูครับผมเกียร์3มันรอบมันจะลอยตัวดีกว่าอันนั้นก็คือ step top นะครับผมแต่ถ้า step นี้ก็น่าจะเป็นตัวรอง top นะครับผม คันนี้ ถ้านาแห้งก็วิ่งได้อยู่ครับผม3แต่ถ้านาเปียก อาจจะสู้ตัว top ไม่ได้ เพราะว่ารอบเทอร์โบจะต่างกันนะครับ top โบมาดีกว่า ครับ รอบลอยตัวดีกว่าครับถ้าตัว top คำว่าตัว top นะครับผมในแต่ละปีก็จะคิดค้นมาเรื่อยๆนะครับไม่รู้ล่ะ จะจบที่ตรงไหน อันนี้เป็นโครงซิ่ง step ที่2นะครับก็คือตัวรอง top นะครับ เกียร์3ก็อาจจะนาลมอาจจะยังไม่สุดเท่าไหร่ครับแต่ถ้านาแห้งก็สบายๆครับ อัดเกียร์3เลยครับผมจะได้รู้ว่าเครื่องร้อนไม่ร้อน ก็ไถไม่เกินรอบ 2,000 นะครับเกียร์2ไฮ ก็จะลองรถอีกประมาณหนึ่งรอบนะครับผมแล้วก็จะได้มาดูความร้อนกันว่า ขึ้นเยอะไหมครับผม แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะขึ้นอีกนิดนึงนะครับผมก็จบแค่นั้นแหละครับผมประมาณนั้น ก็ดูความร้อนครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมก็อยู่ในระดับ ปกตินะครับผมประมาณนี้ครับรถรุ่นใหม่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวให้เจ้าของรถลอง ส่งงานครับผม อู่ช่างบิ๊กเทอร์โบครับ L50SP นะครับผมกับโบโขงซิ่งครับผม สเต็ปหน้าหล่มครับ สบายๆนะครับผม สเต็ป